สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้มาชี้เป้ากันอีกหนึ่งคันครับรายละเอียดคันนี้ครับเป็นตัว LH หนึ่งเจ็ดสองครับเครื่องยนต์เป็นตัวดีเซล ห้า แอล ครับผม ป้ายเขียวนะครับนี่ก็เหมาะเอา ไว้เป็นรถแคมปิ้งหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าจะได้เอาไปวิ่งส่งของนี่ก็ได้เลยนะครับรายละเอียดพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับไม่มีเครื่องเสียงครับคันนี้ แอร์หน้าเดิมนะครับนะติดรถครับแอร์หลังก็เป็นไมโครบัสนะครับแอร์เย็นครับแต่ไม่ถึงกระฉ่ำนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดผู้ขายลงไว้นะครับบอกไว้ แล้วก็ตัวถังไม่มีผุนะครับช่วงล่างแห้งๆครับไม่ผุไม่เยิ้มครับเครื่องดีครับไม่ไอน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับสีเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้เจ้าของทำมาค่อนข้างจะเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับเพราะว่าหลายรายการเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดก็จะมีไว้ให้พร้อมเลยนะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ราคาคันนี้ผู้ขาย ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจยังไงก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะครับติดต่อได้โดยตรงเลยทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ